สวัสดีครับวันนี้เรามาเฉลยแนวข้อสอบพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหาร จัดการบ้านเมืองที่ดีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก และแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สำหรับวันนี้เรามาเฉลยข้อที่สี่กันข้อที่สี่โจทย์ถามว่าถ้าภารกิจ มีความเกี่ยวข้องกับหลายส่วนราชการให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนั้นกำหนดแนวทางการปฏิบัติราชการเพื่อเป้าหมายใด ช้อยมีดังนี้นะครับกอไก่ไม่มีขั้นตอนการปฏิบัติงานเกินความจำเป็นขอไข่มีประสิทธิภาพและเกิดความคุ้มค่าในเชิงภารกิจของรัฐ คอควายเกิดประโยชน์สุขของประชาชน งองูมีการปรับปรุงภารกิจของส่วนราชการให้ทันต่อสถานการณ์จอจานเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ ข้อนี้ตอบข้อไหนครับ เฉลยเลยนะครับข้อนี้ตอบข้อจอจานนั่นเองเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐ อธิบายขยายความให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับตามพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก แก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในมาตราสิบ นะครับบัญญัติว่าในกรณีที่ภารกิจใดมีความเกี่ยวข้องกับหลายส่วนราชการหรือเป็นภารกิจที่ใกล้เคียง หรือต่อเนื่องกันให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนั้นกำหนดแนวทางการปฏิบัติราชการเพื่อให้เกิดการบริหารราชการแบบบูรณาการร่วมกันโดยมุ่งให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐนั่นเองนะครับ วรรคที่สองให้ส่วนราชการมีหน้าที่สนับสนุนการปฏิบัติราชการของผู้ว่าราชการจังหวัดหรือหัวหน้าคณะผู้แทนในต่างประเทศเพื่อให้การบริหารราชการแบบบูรณาการในจังหวัดหรือในต่างประเทศแล้วแต่กรณีสามารถใช้อำนาจตามกฎหมายได้ครบถ้วนตามความจำเป็น และบริหารราชการได้อย่างมีประสิทธิภาพ นะครับดังนั้นข้อนี้อยู่ในมาตราสิบนั่นเองนะครับ ข้อที่ สี่อยู่ในมาตราสิบ นะครับ ของพระราช กฤษฎีกาว่าด้วยหลักเกณฑ์และวิธีการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดีพ.ศ. สองพันห้าร้อย สี่สิบหกแก้ไขและแก้ไขเพิ่มเติมถึงฉบับที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับก็คือถ้าภารกิจ มีความเกี่ยวข้องกับหลายส่วนราชการให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนั้นกำหนดแนวทางการปฏิบัติราชการเพื่อเป้าหมายใดก็คือเป้าหมายเกิดผลสัมฤทธิ์ต่อภารกิจของรัฐนั่นเอง ท่านสามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบในข้อต่อๆไปได้ที่ Facebook ประพันธ์ เวารัมมีทั้งหมดสี่ Facebook และช่องทาง YouTube นะครับชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมแบ่งปันความรู้สู่ความก้าวหน้าช่องทาง TikTok นะครับชื่อบัญชีว่าประพันธ์ เวารัมภาษาอังกฤษชื่อบัญชีว่าแอดประพันธ์สองห้าสองสาม แอด พี อาร์ เอ พี ยู เอ็น สองห้าสองสาม ท่านสะดวกช่องทางไหนก็สามารถติดตามชมการเฉลยแนวข้อสอบตามช่องทางที่ท่านสะดวกสำหรับวันนี้เราเฉลยข้อสี่ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ